เดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มแล้วนะคะ นับ หนึ่ง แค่กระโดดก็แพ้จีจี้แล้วจีจี้กระโดดไปครึ่งสระแล้วสองสาม สี่ ห้ากองเสงขี้โกง หก เจ็ด แปด เก้า10จีจี้ จีจี้แตงกองเสงแล้วค่ะตอนนี้ และกำลังจะแตงพี่เลสค่ะว่ายกลับค่ะว่ายกลับทันทีค่ะ พี่เลสเดินทำไมอะลูก อ้วนทำอะไร ใครจะแปะได้ลูกอาจจะตกนะ เหนื่อยไหมจีจี้สานี้ลูก